สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้พามาเฮ็ดสูตรอีหยังน้อ วันนี้จะพามาทำน้ำฉีดพ่นฆ่าเพลี้ยฆ่ามดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งว่ามันสิตายแท้บ่ อันนี้ก็หนูคิดเองดอก บ่ได้ อันนี้คือกระเทียมหมักเด้อพี่น้องนี่ กระเทียมหนูแช่ไว้อย่าว่าอาทิตย์เถาะค่ะ เป็นเดือนแล้ว กากมันนี่ค่ะ แม่น อันนี้เบิ่งจากที่การใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ หนูใส่น้ำเต็มนี่ ใส่น้ำเต็มนี่ก็คือกระเทียมที่หนูปั่นแล้วเนาะพี่น้องนี่ ปั่นมันก็บ่ละเอียดปานใดดอกค่ะ แต่เราต้องมากรองเพื่อที่จะใส่ถังฉีดป๊อกกี้ คือว่าเป็นถังพ่นที่เหมือนคลิปก่อนๆที่หนูพ่นเนาะ อันนี้หนูจะใส่กระเทียมนี้ด้วย แล้วก็แฟบ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แฟบแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ ตั้งที่แต่คลิปก่อนหนูก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะว่าหนูใส่แฟบ แฟบฆ่ามด มดกับบักพริกมันเป็นของที่ว่าคู่กันพี่น้อง มดกับพริก พริกขี้หนู พริกอะไรที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นของคู่กันเลย ถ้าตรงไหนมีพริกตรงนั้นก็จะมีมดขึ้น พอมีมดมาก็จะมีเพลี้ยไฟต่างๆ โรคพืชโรคอะไรมาเยอะแยะ หนูก็เลยบ่ใส่อีหยังมาฉีดค่ะ ใส่แต่ของที่คิดเอาเนี่ย แล้วก็ถ้าว่าพี่น้องบ้านใดมีหอมแดงหลาย เอาหอมแดงปั่นเด้อพี่น้อง หอมแดงปั่น หอมแดงปั่นแล้วก็ใส่ขวดใส่โถแบบนี้ค่ะ ใส่ขวดแบบนี้แหละ แช่หมักไว้ 3-4 มื้อจั่งซี้ก็ออกกลิ่นแสบ เพราะเป็นหยัง แสบ แสบตา แสบ ทำให้มดตายได้ มันก็ตาย ก็บ่แม่นว่าตายเบิดซุตัวหรอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็กำจัดได้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็คือเล็กน้อย เราก็ค่อยฉีดพ่นไป เราก็ค่อยเบิ่งว่ามันมีอีก เราก็มาฉีดพ่นอีกค่ะพี่น้อง อันนี้คือหนูตีแฟบให้มันละลายก่อนนะคะ แล้วสิ่งต่อมาก็คือหนูจะใส่นำกันทีเดียวเลยค่ะพี่น้อง ก็คือนี่เนาะ อันนี้ ผงชูรส ผงชูรสหนูจะเทลงไปเลยนะพี่น้อง บ่มีปริมาณอย่างนี้ค่ะพี่น้อง เอาแต่ว่าความพอดีกับถังน้ำของเฮาเนาะค่ะ ถังน้ำของหนูมันจะแค่นี้ ถังเล็กค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถังเล็ก ถ้าผู้ใดถังใหญ่ก็ใส่หลาย ผู้ใดถังน้อยก็ใส่ตามกะปริมาณเอาค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำกระเทียมเนาะ อันนี้หนูถ่ายให้ดูเพราะว่าหนูผสมลงไปในตัวนี้แล้ว ผสมลงไป เขาจะได้กลิ่นของกระเทียมเลยค่ะพี่น้อง กระเทียมแล้วก็แฟบแล้วก็ผงชูรส มันจีรวมกันได้ในน้ำหนึ่งถังเลย รอบเดียวจบ เทิงบำรุงด้วย เทิงฆ่ามด ฆ่าเพลี้ย ฆ่าหยังด้วย ใส่ขวดป๊อกกี้แบบนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้หนูเพิ่งสั่งมาเนาะ ดี อันนี้ไม่มีการโฆษณาแต่อย่างใดนะพี่น้อง แต่แบบว่าสั่งมาเขาได้สองอันไหมคะพี่น้อง แค่ 100 กว่าบาทเอง 135 บาทนี่แหละมั้ง สองอันดี เนี่ย ขวดป๊อกกี้เนี่ย ถ้าเราไปซื้อนำร้าน20 บาทหนูซื้อมา นับได้จัก10 อันพี่น้อง ฮ้างเบิด เสียพังชำรุดใช้ไม่ได้ แม่นค่ะ เสียพังชำรุดใช้ไม่ได้ ตีให้เกิดฟองแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ค่ะ ให้แฟบมันละลาย หรือว่าเวลาเราจะใส่ขวดป๊อกกี้ เราก็หาอะไรที่มันเป็นแบบนี้ มาก็ได้พี่น้องนี่ มากรองที่ว่ามันเป็นกรองน้ำมันเนาะค่ะ เขาใส่แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็มีโถมีเหยือกเนาะ มีโถมีเหยือก แล้วก็เหยือกตักใส่ เหยือกตักใส่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตักน้ำที่เขาผสมกันเนี่ย ก็เทให้มันเข้ากันดีๆก่อนพี่น้อง แล้วอีกตัวหนึ่งที่หนูบอกว่าหนูไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ ไม่ใช้เลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดู นี่ อันนี้เป็นหัวเชื้อน้ำหมัก หัวเชื้อน้ำหมักตัวนี้ หนูไม่รู้ว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะพี่น้อง แต่ว่าหนูได้มาฟรี แต่โอกาสต่อไปหนูจะซื้อเขา ไม่รู้ว่าขายลิตรละเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นขายปุ๋ยค่ะ จังที่หนูบอกแหละ พี่น้องเพิ่นขายปุ๋ยแล้วเพิ่นให้หัวเชื้อตัวนี้มาลองใส่เนาะค่ะนี่ มาลองใช้ หนูไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย มีแต่น้ำหมักขี้วัวแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ก็มีแค่นี้ น้ำหมักขี้วัวนี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูต้นมะละกอเนาะพี่น้อง ต้นมะละกอ เขียวแตกตาดี ได้ผล หนูรดไป ได้ประมาณ 1 อาทิตย์ พอหลังจาก 1 อาทิตย์หนูมาดูผลลัพธ์ตอบรับดีมาก อันนี้ก็คือกรองเนาะพี่น้องเนาะ กรองให้มันเป็นกากเป็นหยัง มันจะไปติดหัวฉีดเขาเนาะพี่น้อง แม่นค่ะ กรองลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ถ้ามันติดหัวกรองมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ลงไปเลยค่ะ บางทีเม็ดแฟบเม็ดหยังที่มันบ่ละเอียดจังซี่ มันละลายไม่หมด มันก็จะเป็นเม็ดๆเนาะ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะ มันไปติดหัวฉีดของเรา นี่ หัวป๊อกกี้ของเราเนี่ย ก็ใส่ลงไปค่ะ ขวดเดียวจบ นี่ ก็คือแบบนี้เลย อันนี้คือเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ที่ว่ามัน อันนี้ที่ว่าเป็นเศษเนาะ เป็นเศษเล็กๆนะคะพี่น้อง ใช่ไหม เศษเล็กๆที่ว่ามันไม่ละลายหมดเนาะ แล้วก็นี่คือแบบนี้เลย หมุน แล้วก็ไปสามารถฉีดพ่นได้เนาะพี่น้อง ไปฉีดพ่นกัน เดี๋ยวก่อนนะพี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือพริกที่มันเกิดเองตามกระถางเนาะแล้วหนูไม่ถอนทิ้งหนูจะเลี้ยงหรือจะปลูกเขาไว้ พี่น้องสังเกตได้ดูจาก กิ่งตาของมันเนี่ยนี่ด้านข้างเนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งแตกตาแล้วใบเป็นยังคือเขียวคักเขียวแน่แท้ พริกต้นอื่นสมมติว่าจังพริกนี่ด้วยค่ะพี่น้องอันนี้พริกแบบเนี้ย นานแล้วเป็นปีแล้ว เนาะพริกกระถางเนี้ยเป็นปี นี่ พริกกระถางนี่เป็นปีนะ เก็บไปหลายหุ่นแล้วพี่น้องสังเกตจากดิเบิ้ง หนูห้อยเด็ดห้อยหยังไปทั้งเอาไปกินทั้งเอาไปแจกพี่แจกน้อง แล้วพี่น้องมาเปรียบเทียบดูกับ พริกตัวนี้ นี่ ทำไมถึงแตกตา แตกคางนี่น้ำมันคอตาเขานี่ค่ะ น้ำคอตานี่ แล้วเขียวเขียวมาก น้ำหมักขี้วัวลด หลังจาก1 อาทิตย์เรามาดูมันก็เป็นแบบนี้เลยพี่น้องหนูถึงได้ว่าถ้าน้ำหมักขี้วัวถ้าหมักนานๆน่ะ หมักนานๆน่ะ ดีนานเท่าไหร่ก็ดีคือแช่ไปเลยเธอจะแช่ก็แช่ไปเลย แต่ว่ากลิ่นมันก็จะเหม็นแต่ว่าสรรพคุณมัน ยิ่งกว่า ปุ๋ยเคมีอีกนี่พี่น้องเบิ่งเห็นป่ะคะ นี่แตกตาเลยเดี๋ยวหนูจะพาไปดูน้ำหมักขี้วัวอีก ในกระถางที่ว่าอัน ที่ว่าหนูหมักไว้เนาะ นี่ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นกระถางอันเป็นถังเล็กเนาะพี่น้องเป็นถังสี ประมาณนี้ นี่แหละ ที่ว่าหนูทำ นี่ดำปี หมักไม่ต้องถามว่ากี่เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องถามว่ากี่เดือน ตั้งแต่ก่อนที่จะทำนา กับพี่น้องสังเกตเบื้องจากขอบขอบถังเลยค่ะแต่ขอบขอบถังที่เป็นคราบๆดำๆคือมันนานนานอีหลีแล้วบัดนี้หนูบ่เปลี่ยนถังหนูไม่ทำการเปลี่ยนถังหนูก็จะเอาฝุ่นมาเติมแล้วก็เอาน้ำมาเติมอันนี้หนูทดลองใช้ถังเล็ก หนูทำทดลองใช้ว่า พืชผักเราจะเป็นยังไงอันนี้สังเกตได้จากขอบถังนี่พี่น้องที่ดำแหละ ที่ดำเป็นคราบติดเนาะ นี่ค่ะอันนี้คือเดี๋ยวหนูจะต้องเอาน้ำมาเติม เพราะว่าฝุ่นหนูใส่ลงไปแล้ว เอาน้ำมาเติมเสร็จก็หมัก ปิดฝาก็ได้ไม่ปิดฝาก็ได้เพราะว่าเราใช้ประจำใช่เราใช้ประจำ มีฝากับปิดไว้พี่น้องถ้าบ่ปิดใบไม้มันก็สิลงแล้วเขาก็สามารถไปกองได้ค่ะไปกองแล้วเขาก็ไปหดนี่ค่ะถังเล็กที่หนูทดลองใช้หนูเห็นว่าได้ผลดีหนูก็ไปทำถังใหญ่ถังนี่ค่ะ ถังแบบเนี้ย อันนี้ไม่ใช่น้ำหมักขี้วัวนะพี่น้อง นี่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ กากอาหารที่ว่าเฮากินบ่เบิดเฮาก็เอามาเทใส่แล้วเอากากน้ำตาลมาย่อย เป็นตัวย่อยสลายหัวเชื้อเนาะนี่ค่ะพี่น้อง เห็นแบบนี้มันบ่เป็นตาเบิ่งดอกพี่น้อง แต่ว่าสรรพคุณยังไง พืชผักเราเป็นยังไงธาตุอาหารในดินเยอะมากเนี่ย เอาไปหดเด้อพี่น้อง นี่ มันบ่เป็นตาเบิ่งดอกค่ะ แต่ว่าหนูอยู่กับไร่กับนาอยู่กับฮั้วกับสวนเนาะหนูก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าหนูชินหนูทำมานานแล้วเนาะทำมานานแล้วส่วนมากคนก็จะอยู่กับสวนกับไร่กับนาของเรา นี่ค่ะ บรรยากาศตอนสายๆประมาณ2 โมงนิดๆเนาะเดี๋ยวหนูจะพาไปฉีดพ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้เอาคลิป เอาสูตรกำจัดมดกำจัดเพี้ยมาบอกเนาะพี่น้อง อันนี้ต้นถั่วพูด้วยพี่น้องด้วยนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปหนูจะพาไปดูอะไรเจอกัน ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้หลานแน่หลาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าชอบทางการปลูกเนาะชอบการปลูก ปลูกผักปลูกอะไร สิ่งที่ทำง่ายแล้วไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนไม่มีศัตรูพืชเยอะ อะไรก็ได้ที่ไม่มีศัตรูพืชเยอะทำปลูกจังถั่วพูนี่ มันบ่ค่อยมีได้พี่น้องบ่ค่อยมีเพี้ยมะระก็เหมือนกันมะระขี้นกก็เหมือนกัน มีแต่ใบแห้งใบตายใบอะไร เพี้ยไฟลายแดงไม่มีหนูถึงได้ชอบไงมันทำง่าย ไม่ต้องมาดูเหมือนพริกเหมือนอะไร แต่พริกมันก็มีความจำเป็นที่เราต้องได้ทำเพราะว่าเราใช้ประกอบอาหารทุกวัน นับตั้งแต่ส้มตำต้มยำทำแกงใช้พริกทุกเวลา แม่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ